งานเข้าอีกแล้วพี่น้อง
เช้านะติดเคน
เมื่อเช้าติดเคนอันนี้ติดรถไฟครับ มาพอดีเลยไม้กำลังลงพอดีเลย นู่นมาแล้ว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 
อีโบกี้นี่
นี่อันนี้มันรถไฟอะไรเนี่ย
2 3โบกี้
อู้
เท่าไหร่ 4 1 2 3 5โบกี้
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาเตรียมตัว
มันวิ่งได้ยังไงวะเฮ้ย ล้อมันเป็นเหล็กไหม
ไป
เนาะ สุดยอดเลย ทำไมมันนิ่มจังอ่ะมันเป็นเหล็กอ่ะ
ก็มีโชคกันเนาะ
ไอ เหล็กนี่ก็สุดยอดเนาะ
เลี้ยวขวาใช่เหรอ
ไอเหล็กรางรถไฟอ่ะ
เลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวยัง
ไอเหล็กรางรถไฟนี่ก็สุดยอดนะ
ครับ
ทนจริงๆเลย โอ้ โอ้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  เดี๋ยวเราจะหาที่กินข้าวกันก่อนครับ กินข้าวกันครับ ถึงร้านแล้วนู่นครับ เดี๋ยวเราจะไปกินร้านนั้นที่ผมสั่งกินประจำ เอา แล้วจานโอไปไหน อ๋อนู่นไปนู่นแล้วถึงนู่นแล้ว ไม่ต้องดับเครื่องหรอกเนาะ ไปอย่างนี้แหละ ไป โอ้ย แล้วโอ้โหลมจามแต่ละทีไหม ตกใจหมดเลยครับ วันนี้เราจะได้ดูเจ้าสมพงษ์ทำงาน คู่กันกับเจ้าส้มลายวันแรกนะครับ ก็ ใกล้ถึงหน้างานแล้วครับใกล้ถึงแล้ว อีกไม่ไกลครับเดี๋ยวเราไปถึงเราก็จะเช็คเปลี่ยนฟันเปลี่ยนอะไรก่อน วันนี้คันนี้จะเอามาชักร่องครับ สั่งกับข้าว สั่งแล้วป่ะ พี่เอาอะไร เหมือนกันป่ะ เออ น้ำแข็งหมดป่ะ
แข็งหมดเหรอ
เอ้าเมื่อกี้ป้าไม่ได้ลงนี่
เมื่อกี้เขาลงแต่อันบทให้ไอ้ตัวนั้นมันเตลิดไปไหน โอ้หลับ
จำดูสิปั่นได้เยอะแล้วเมื่อกี้ ฮะหมดกี่บาท เมื่อ
100แล้ว
กี้หมดป่ะ
เก็บไม่อยู่
หมดไป100 <laughs> เมื่อเช้าได้600หมดไป100เหลือ500
มาพักพอก่อน
โอโรฮิงญา เดี๋ยวเรากินข้าวครับเดี๋ยวเรา ไปถึงหน้างาน ไปดูว่าทีมงานวิ่งได้ไหมวันนี้ กินข้าวก่อน โอ้ เดินทางมาถึงแล้วครับ แม่จานชูเทถนนแล้ว วันนี้ผม <laughs> ดวงไม่ดีแต่เช้าเลยอะ ทำแบงค์พันหล่นหายครับ เอ๊ะ ผมว่าเมื่อเช้าผมกดเงินมา 5,000 ใช้จ่ายหมดไป 4,000 มันต้องเหลือ1,000นี่ในกระเป๋าไม่มีเลยอะ พี่โอผมนี่ ขโมยเงินผมหรือเปล่า
ให้ดูเอา มีคนเลยเอา
ตอนเราเติมน้ำมันอ่ะผมให้ไป 4,000 หรือเปล่า
4,000จะไหนพี่คีบให้ละ 3,000
ใช่ไหม
เอาเพราะประชาชนให้ดูเลยเอา
คนไห นเติมพี่จำได้ไหม
แว่น
ไอ้แว่นใช่ไหมคนอ้วนใช่ไหม
มันแว่นนั่นแหละผมมาเลย
โอ้ย สวยเลย เงินหายแต่เช้าเลย ผมว่าผมกดมา 5,000 นะ
เอ๊ะกดมา 4,000 อ้าง 5,000 หรือเปล่า
ไม่ใช่นะพี่ มาเช็ครถก่อน
เป็นคนกดเองเนาะ
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีช่อง เครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงก็ไปถ่ายเครื่องเสียงตัว
เสียงไม่มีคนดูก็ต้องมาถ่ายเสียติ้นแหละเนาะ นี่ครับห่างหายกันไปนานไม่ได้เจอตัวมาหลายปีแล้วครับเจ้าสมพงษ์
มันเครื่องอยู่ไหนพี่
หลายเดือน
เติมมันเครื่องด้วยเลย ขาดนะ แบบนี้ผมว่ามันต่ำไป เติมนี่เลยไหมหรือเติมข้างล่าง
มีที่หมุนไปแล้ว
ฮะ
เจไหนก็ไม่เอามาเอาอะไรหมุนหรอ
ก็เทตรงนั้นเลย
โอ้ยกว่าจะเต็มที่
เวลา ก็ลืมเอาหกเหลี่ยมมาเนาะดึงดูดิมีไหม มีไหม ฮะ ไม่มีเลยเห็นไหมเติมรถ ไม่เป็นไรหรอกหายไปก็ถือว่า
โอ้เกือบผิด
ถือว่าทำบุญให้ยานโอไป
โทษแล้วผมอยากโอ้ ย
เช้าเลยครับทำเรือขาย คนหนึ่ง
อันนี้มันน้ำมันเกียร์เลยอันเก่าเนี่ย
ดมดูสิ ดมดูสิกลิ่นมันคนละอย่างเด้ ทำอะไร ไม่ใช่หรอมั้ง
พี่ดม
ไหนผมดมดูสิ ไม่ใช่พี่
นี่มันอะไร
มันเครื่อง มันเครื่อง
เบอร์40
โอ้
บางคนสาวถามว่านี่เอามาขุดคลองป่ะ ผมบอกว่าเอามาขุดดินครับ
โอ้หยับหลังทำบาปช่องโจมแน่
<laughs>
โอ้นี่คลองนี่แหละคลองเล็กนี่น้ำออกดีมากเลยเต็มแล้วนั่นน่ะ
เต็มแล้วป่ะ
โอ้เต็มแล้วครับ เนี่ย
วันนี้หวังว่า
สระโลกใหม่นี่ก็น้ำออกดี
ใช่ไหม น้ำออกดินกันป่ะ
ออกดีมากเลย
โอ้ตายแล้ว ผมลืมเอาหกเหลี่ยมมาครับ เติมยากเลยทีนี้กว่าจะเต็มเอ้ย
นั่นแหละ ขนาดเปิดนี่ยังเติมยาก
เอ๊ะอยู่นี่มีไหม อยู่กับชูอ่ะ
ไม่แน่ใจ
มีไหม
ไม่แน่ใจ โอ้โห
อะไร
ยากยาก
อะไรสองมือเปิดไม่ได้มา อ
นะ
ี นี่ วู้
นี่ไงเขาเรียกคนฉลาดนี่ไง
อะไร กินข้าวมาเมื่อกี้เอง
คนฉลาดนี่ไง
แกล้งเสียติมหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้กินข้าวว่าไปอย่าง
เองมันจะเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ย
แกะออกดีๆก่อนดิดึงออกดีๆ
โอ้ ไม่เอากลวยวะ นั่นกลวยรถเสียบอยแล้ว
พี่น้ำมันเครื่องหรือเปล่านะ
มันได้ไง140น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมีตัวแถมอยู่
อันนี้ ซีลมอเตอร์ซีลมันรั่วครับ ฝีมือ
ฝีมือเนี่ย
ค่อยๆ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 เดี๋ยวมันดันขึ้นมาฟึด
น่าขาดตอนหนึ่งแล้ว
ดันไหมล่ะ ยังไง อะไรอะไร อะไร โอ้ฉลาดด้วยเนี่ย ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันจะดันขึ้นมาด้วยคอยดูด้วย มันจะไหลไม่ทัน
ไปอยู่วัด
ยังไม่ไหลยังไม่ไหลแสดงว่ามันไหลทันแน่นี่140 GL5 ใช้เบอร์หนืดเลยครับ พี่เอาสูงแค่นี้บอกถนนน่ะ
สูงกว่านี้ไม่ได้ครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่เทเลย
เอาก็ขึ้นกองยังไม่ได้
อ๋อ ไม่ตอนแรกมาเทอัดกองไหม อัดทำไมมันได้ต่ำแท้
แถวเดียวเอง
พี่ให้มันดันแล้วให้มันเอาหัวเข้ามาเลย ไปบอกให้มันดันแล้วเอาหัวเข้ามานี่เลย เอาหัวเข้ามาจะแรงกว่า
ทำงาน
วันที่3ครับโคกหนองนา3ไร่ ตอนนี้เราปูถนนก่อน โอเคได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับอู้พี่ทำไมมันไม่ไหลอ่ะ นั่นบอวาด
เออ แต่จักหน้อยมัน
ได้ไปถึง2 ลิตรยัง
ถึง2 ลิตรเอง
ว่าถอดเอากรวยในรถเสียบอยอ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เหมือนเดิมแหละ
ไป หักเอาไอ้กิ่งอันนี้ให้ผมหน่อย เนี่ยไม้กวาดอยู่ข้างหน้าน่ะ ผมจะช่วยในการให้มันไหลเร็วๆไม้กวาดอยู่หน้ารถเนี่ย
โอ้ได้ดูมอเตอร์ไซค์กับ
นะ เดี๋ยวต้องใช้สูตรวิชามาร วันนี้อากาศเป็นใจครับแดดออกลมดี
ร่มลมตก
นี่มีสูตร มันต้องเยครับ
เอาแล้วมันขึ้นมาแล้วคุณโล
โน เอาพี่เทมาเลย
ถึงไหมล่ะถึงข้างล่างไหมเหรอ
ถึง นี่มันต้องชักอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม
โอ้ชักเก่ง
นี่ มันต้องชักอย่างนี้ เทมันเลยลูกพี่
จานโอ้ชักไม่เป็นแล้ว
เห็นไหม
วันนี้วันเสาร์
มันต้องใช้สมองครับ หกขยับมาหน้าหน่อย นี่มันต้องใช้สมอง เห็นไหมไม่มีคายเลยทีนี้
ไหลไม่ทัน
ต้องชักเร็วๆหน่อยครับ ถ้าชักช้ามันก็ไหลไม่ทันครับต้องชักเร็ว
แตกแล้ว
ๆนั่น
น้ำแตก โอ้ได้เป็นนิดเดียวเองดิ ตีไปถึงลิตรเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ